อื้อหือ
ดีนะใส่แมสอะ
Sorry นะ everyone แล้วก็จบล็อกด้วยประเด็นอะ
ปล่อยไงวะ
เราก็ตดกินก็ค่อนข้างจะแบบขนาดเราตันดังเรายังได้กินเลย แม่หนูขอโทษ My God แล้ว
ทำไมอัด
ฟอร์มมากถ้าไม่ไลฟ์อยู่ด่าละ
โอ๊ย
เป็นอย่างคือเปิด
ไม่ได้กิน
คือมาเปิดกระจก
นะมัน
คือเห็นแท็กซี่ที่หน้าสิบ้าไป
โอ๊ยเหม็นอะทำไมอะ
ทำไมทำแบบนี้
ทำไมมันไม่ตกยังไง
Sorry
ปิดเลยไหมมันร้อนว่ะ แอร์ออก
ค่อนข้างจะตันดัง
ดูแอมดีใจน้ำเนื้อหลาน
ขอบใจจ้ะ
กอดเขา
แม่มึง เรียวๆเลย ถ้าทุกคนแบบ สามารถได้กินผ่านไลฟ์ก็จะเป็นอะไรที่ช่วยกันสูดดม
เขาก็จะบอก Oh my god
<laughs> Oh my god เปลี่ยนมาแล้วไม่ Oh my goodness แล้วนะ
Oh my god.
Oh my god.